สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Among Us กันอีกแล้ว ที่เราไม่ได้ ลงคลิปนี้ หรือเกมนี้นานมากนะผมกว่าจะลงได้เนี่ยต้องใช้เวลานานกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นแหละ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็วันนี้เราจะไป หา ฆาตกรกันฆาตกรคือ Imposter เนาะอ่ะไปกันเลยไม่ได้ เขาปิดห้อง ไม่รู้สิอ่านไม่ออก เข้าไปเดี๋ยวเอ้ยเขาได้เลยเว้ย โอ้โหสีดำเลยแหละเท่ สีดำเท่ ประจำ ถ้าเป็นของผมนี่เป็นสีเขียวสีเขียว ในช่องก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมผมตอน ที่ผมยื่นมือแล้วก็มันจะมีคำว่า KT Gamer ต้องไปสังเกตสีนะสีเป็นสีเขียวนั่นเอง ผมเป็น impostor เอ้ย เราต้องเนียน เนียน โอเค เนียนเข้าไว้เนียนเข้าไว้ เนียนเนียน เฮ้ย มีคนจะศพแล้วเหรอ เร็วจังอะครับ แล้วนี้มีคนตอบอะไรบ้าง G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  โอ้ มันคือหน้า เฮ้ยน่าสนใจมันคืออะไร นะผม มีคนตอบว่าโอ้แล้ว อ้าวมีคนหนึ่งออกอ่าฮะ อ่ะ ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออ๋อโห impostor ชนะว้าว เอ้ยผมเป็นสีเหลือง เอาสีเขียว ว้าสีหญ้า <laughs> มาผม โอเคนะครับเริ่มแล้ว เราต้องตามจามตับเอ้ยจามเอ้ย ตามจับหาฆาตกรเรียกยากจังเลยจามตับหาฆาตกร เอ้ยตามจับหาฆาตกรนะผมเราต้องหา ปิดโอ้โหใครปิดไฟวะเนี่ย impostor ปิดไฟ เฮ้ย 0% แล้วอะ เอาให้มัน สวยเพื่อน สวยสวยจะมี งานอ๋องานก็จะมีอ๋ออยู่ที่ห้องออฟฟิศครับผม อยู่ที่เอ้ยไม่ใช่เลยอยู่ที่ห้อง คิวเฟกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ้าว อ้าว โอ้โห เสียดาย มาแล้วครับ เอาหมวก เอาหมวกอะไรดีเอ่ย อันนี้ไหมเอานี้แหละ น่าสนใจดีแฮะ โอเคนะผม5 4 3 2 1มาแล้ว มีด้วยนะ มีแบบ ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเกมมันต้องทำอย่างนี้ด้วย เราต้องตามจับหาฆาตกรอีกแล้วนะ โอ้โห quest ที่ อ้าว เร็วจัง เดี๋ยวไปดูคนอื่นพิมพ์กันดีกว่า ว่าเขาจะพิมพ์อะไรมาบ้างนะผม แต่ถ้ามีใครอยากนะ เร็ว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  มีใครจะตอบอะไร มีใครจะตอบอะไรไหม ทุกคน สามารถโหวตตามใจตัวเองได้นะผม เขาได้ยินเสียงผมนะผม แต่ผมพอเขาไม่ได้ยินเสียงผม ผมไม่ได้ยินเสียงเขานะ เขาได้ยินเสียงผม ผมไม่ได้ยินเสียงเขา ทุกคนโหวตตามอะไรก็ได้มา อย่าโหวตพี่นะ เอ้ย ย่อโอ้โหสีฟ้าไม่โดนโหวตเลยเว้ยไอ้สีน้ำเงินอะ ไอ้สีน้ำเงินไม่รู้ ใช่ impostor หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมมา อ้าว โอ้โห สวยโดนฆาตกรนะ ทำไมผมแพ้ตลอดเลยเนี่ย ถ้าไป crewmate เนี่ย crewmate นี่อันนั้นมากเลยนะ ต้องลำบากมาก มันลำบากมากนะ กว่าจะจับฆาตกรได้เป็น ชั่วโมงอะ มีคนเล่นเป็น1 ชั่วโมงก็มีอะ ใคร ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้นะ ผมก็บอกมันด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ อย่าเมื่อยนะ อย่าขี้เกียจนะ อย่าบอกว่าช่องผมเดี๋ยวอย่าคิดในใจว่าช่องผมกากนะ คนมันไม่ได้กากนะ ใช่เราก็ต้องรู้จักสังคมมากนะ สังคมต้องดี ดีตลอด ใจเย็นเข้าไว้ ไม่ใช่แบบ เอ้ย เอ็งมาทำก่อนอย่างเงี้ยก่อน คือว่าเขาไม่ได้ทำก่อนนะ ตัวเองทำก่อนแน่นอน 100% อาจจะไม่ 100% มากนะ หรือว่า 90% หรือว่า 50% นะ 50-50 ก็ได้ สตาร์ทสักทีดิ <laughs> สตาร์ท เริ่มเกมมันสิ เริ่มสักที มีคนว่าเริ่ม เดี๋ยวผมบอก เอ้ย มีคนบอก โอ้โห รู้แล้วแต่ผมจะไม่พูดนะผม ผมไม่รู้คำเดียว ผมไม่รู้คำเดียว Girl sis in B U โอเคครับผมรู้ละ เดี๋ยวผมจะบอกว่า start start นะ start แล้วเหรอ เร็วจังนี่ หน้าไง ผมเป็นฆาตกร ทำเป็นเนียนนะ ทำเป็นเนียน ตัวดี มานี่เลย มีคนตาย มีคนตาย เราต้องรีบหนี โอเค สวย คนฉลาดแล้ว คนฉลาดก็อย่างนี้เนาะ โอเคแล้วขอถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูอันนี้อีกเนี่ยก็สามารถดูใน Google ก็ได้นะผมพิมพ์คำว่า KKT Gamer ก็เจอแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ เดินลุงลิงลุงลิงเลย วู้ฮู้ โอเคครับ บ๊ายบาย